สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องโชครังสรรค์อีกเช่นเคยนะครับผม ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ อ่าวันที่เท่าไหร่แล้วอะ ลืมแล้วเนี่ย ยี่สิบห้าแล้วนะครับ ยี่สิบห้ามิถุนา ตรงกับวันพุธนะครับผม ตอนนี้ก็ บ่ายโมงห้านาทีแล้ว ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือผมไปลงไม้ที่ อ่าแถวพระสมุทรเจดีย์ ติดกับบางขุนเทียนนะครับ ลงเสร็จ นะครับ ก็ตามคลิปที่แล้วเลย คือลงเสร็จแล้วผมก็เดินทางมาที่ ตอนนี้ผมอยู่แถวแถว ตรงนี้เขาเรียกปั๊มพีทีอ่าแถวแถวบางพระนะครับ บางพระชลบุรี ก็คืออยู่เส้นเลียบ อ่ามอเตอร์เวย์ ใช่มอเตอร์เวย์เปล่าวะ น่าใช่มั้ง <laughs> นะครับ ผมก็ ไม่ค่อยได้มา ลืมหมดแล้ว ภาพในหัว
พระ โขนง บางพระพัทยา
ไอ
ขาออก
เลือนลางหมดแล้วนะครับ ว่าตรงไหนคือตรงไหนนะครับ ก็ เข้าเรื่องเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา มาขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็คือมีพี่ เอฟ ซี ของเรา จริงๆอะแกเคยใช้รถแล้วเที่ยวนึง แต่แต่ผมไม่ได้ไปนะครับ ตอนนั้นผม ให้รถไปแทนนะครับ ก็ อ่า โชควรวุฒิขนส่งนะครับ กับพี่เขาเป็นรถเฮียบนะครับผม ติดต่อมาให้ผมมาขึ้นงาน อ่า แผงโซลาร์เซลล์ไปอ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับผมก็สอบถามราคาอะไรตกลงราคากันเรียบร้อยแล้ว ก็ดิวนะครับ ผมถึงได้มาอยู่ตรงนี้เนาะ เขานัด ขึ้นงานประมาณบ่ายสามนะครับ ตอนนี้บ่ายโมงบ่ายโมงแล้วจะ เราต้องไป standby รอเลยนะครับ คืออย่าให้เขารอเรานะครับ เราไปรอรอเลยดีกว่า เดี๋ยวเตรียมตัวไปซื้อน้ำซื้ออะไรให้เรียบร้อย ซื้อข้าวซื้ออะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เดินทางเข้าไปรอที่หน้างานนะครับ ห่างจากตรงนี้ประมาณสามสิบกิโลโดยประมาณนะครับผม ไป ผมมาจอดตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ก็จอดตรงนี้แหละ จอด อ่า ตั้งแต่เมื่อเมื่อวานละ เมื่อเมื่อคืนก็มีพี่เบนซ์นะครับ อ่า พี่เบนซ์ เบนซ์นี่เป็นพี่ผู้หญิงนะ พี่เบนซ์เขามาจอดอยู่ข้างๆเนี่ย ก็เห็นพี่เขามาคอมเมนต์ใน YouTube อะไรอยู่เรื่อยแหละนะครับ พี่เขาก็ทำช่องเหมือนกัน ก็ฝากไปตามด้วย เหมือนรู้สึกว่าจะชื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นให้ให้ดูนะครับ ช่องพี่เบนซ์เทเลอร์นะครับ ก็ พี่เขาจะขับหัวลากนะครับ ก็ฝากไปตามพี่เขาด้วยเด้อนี่นี่ เมื่อคืนพี่เขาขับอ่า อ่าสิงห์ไฮเทคมานะครับ สิงห์ไฮเทคมาจอดอยู่ข้างๆผม สิงห์ไฮเทคเครื่อง พี สิบเอ็ด เสียงเครื่องโหดมากนะ เมื่อเช้าแกสตาร์ทก่อนจะออกไปนะครับ ก็ฝากไปตามพี่เขาด้วยนะครับ เนี่ยพี่เบนซ์นะครับ ก็ขอบคุณที่จำกันได้แล้วก็ลงมาพูดคุยทักทายกันนะครับ รถสุภสิน ที่ผมเคยขับนะ รถเจอ้อม แกมาจอดอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยววนไปเติมน้ำมันก่อนดีกว่า ค่อยมาจอด อ่า ว่าจะซื้อข้าวซื้ออะไร ติดไปด้วยนะครับ เมื่อวานหลังจากที่เราเปลี่ยนแบต ก็ มาเจอรถหกล้อตู้เติมน้ำมันแล้วสตาร์ทไม่ติด แต่ของแกแบตไม่น่าจะหมดนะครับ ของแกน่าจะเป็นที่ ไฟไม่จ่ายเข้าไดสตาร์ทนะครับ ก็ก็ เข้ามาจอดตรงนี้แหละ เข้ามาจอดเนี่ย แล้วไอ เสี่ยโก้นะครับ เสี่ยโก้เพื่อนเก่าตั้งแต่สมัยขับอยู่ ที่ชัยภูมินะครับ ขับอยู่โชคสิริด้วยกัน เขาก็เป็นเพื่อนใน Facebook อยู่นะจำผมได้ผมเขาก็เดินมาขอความช่วยเหลือพ่วงแบตเหมือนกันนะก็ <laughs> เราเข้าใจดีครับ เพราะว่า เราประสบปัญหาแบบนั้นอยู่นะครับ เข้าใจดีเศรษฐกิจแบบนี้บางทีเงินมันหาไม่ทันนะครับ ทุกคนมันหาไม่ทัน การที่แบบว่าผมเข้าใจนะคนที่หวังดีคอมเมนต์บอกว่าเวลาเปลี่ยนแบตต้องเปลี่ยนพร้อมกัน นะครับ แต่ทุนเราน้อยเงินเราน้อยเราไม่สามารถเปลี่ยนพร้อมกันได้ทุกคนนะครับ ผมมีเงินอยู่หนึ่งหมื่นบาทเมื่อวานน่ะ เราเปลี่ยนแบตเนี่ยก็เปลี่ยนแบบไม่ turn นะทุกคนเพราะเพราะว่าผมผมผมจะเอาแบตอีกลูกนึงอ่ะไปไว้ใส่กระบะนะครับ ก็ เปลี่ยนแบบไม่ turn อ่ะสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบบาทก็ตีว่าสองพันแปดนะครับ แล้วก็โอนกลับบ้านให้แม่นะปกติผมจะโอนให้แม่ครั้งละห้าพันบาทนะครับเดือนนึงก็สองครั้งผมจะโอนให้แม่นะหรือบางทีก็เหลื่อมๆไปเป็นเดือนกว่านะครับ แต่เมื่อวานนะผมผมมีเท่านั้นจริงๆผมก็เลยโอนให้แม่สองพันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็เหลือเงินอ่ะอยู่กลมๆก็ประมาณ ห้าพัน บาท นะวันนี้ผมก็ต้องเอามาเติมน้ำมันสำรองน้ำมันก่อนนะครับแล้วก็จะ กว่าจะเดินทางลงไปใต้อีกอะไรอีกหลายอย่างนะครับทุกคน นะก็มันเปลี่ยนสองลูกไม่ได้จริงๆนะครับก็ต้องเอาลูกเดียวไปก่อนนะครับ เรา อ่าวิ่งงานนอกนะครับ ก็คือถ้าถ้าวิ่งแบบนี้ผมพวกผมจะเรียกกันว่างานนอกนะเพราะว่าเรา เรามีงานกระเบื้องวิ่งกันประจำอยู่แล้วนะครับถ้าไปงานตัวอื่นอย่างเงี้ยก็จะเป็นงานนอกนะครับคือ บางคนบางคันเขาก็ไม่ค่อยชอบนะวิ่งงานนอกเพราะว่าเหมือนมันเหมือนกับว่าเงินมันจะขาดบัญชีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแลกมาก็คือได้เงินสดมาหมุนมาใช้จ่ายนะครับบางครั้งบางทีเราก็ต้องการเงินสดมา <laughs> มาเติมนะครับถึงแม้ว่าอนาคตภายภาคหน้าเดือนเดือนถัดไปอ่ะเงินมันอาจจะออกมาน้อยนะครับเงินที่เราวิ่งไว้ในระบบอ่ะมันจะออกมาน้อยแต่ว่า เราก็แก้ไขสถานการณ์กันไปครับทุกคนก็คืออย่างที่บอกแหละคือมัน เราต้องหาทางรอดนะครับทำทุกอย่างเพื่อ อ่าไปรอดไปได้นะครับทุกคนนะก็เที่ยวนี้ก็ขอบคุณ พี่โชควรวุฒิด้วยนะครับที่ อ่าส่งงานมาให้นะครับผมขอบคุณมากมายเลยนะครับ โอ้ เขาบอกว่าตู้จะเข้าประมาณบ่ายสาม ห้าโมงแล้วยังไม่มีวี่แววเลยครับทุกคน <laughs> จะได้ขึ้นไหมเนี่ยวันเนี้ย ถ้าไม่ได้ขึ้นนี่ผม ผิดแผนหมดเลยนะ เพราะตอนแรกที่รับงานกันที่คุยกัน ที่ผมตกลงรับงานนะนะ เขาบอกว่าขึ้นวันนี้ตอนเช้า นะครับ ก็เลยผมก็เลยโอเคตกลงนะครับ แล้ว พอรับงานปุ๊บพอผมเดินทางมาถึงบางปะกง พี่เขาโทรมาบอกว่าพี่เปลี่ยนเป็นตู้เข้าบ่ายสาม ผมก็ เออมันเรามาถึงบางปะกงแล้วมันก็ต้องไปสินะ ก็ต้องเอา นะครับ คือถ้าเกิดว่ารู้ว่าขึ้นบ่ายสองบ่ายสามหรือ คือผมผมผมพูดผมคิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่า บ่ายสามเนี่ย แค่ประมาณนะทุกคนจริงๆน่าจะค่ำน่าจะมืดเลยแหละ
น่าจะมาแล้ว
อ่าตู้มาแล้วตู้มาแล้วตู้มาแล้ว ตู้มาแล้ว
น่าจะมา
เฮ้ยตู้มาแล้วตู้มาแล้วผมเห็นแวบๆนะน่าจะใช่นะขอให้ใช่นะครับขอให้ใช่นะ เออ มันเดี๋ยวมันจะเหนื่อยนะครับทุกคนออกดึกออกมืดอ่ะมันจะเหนื่อยนะครับ เพราะว่ามันไกลพอสมควรนู่นน่ะนู่นน่ะไม่รู้ใช่หรือเปล่า ต้องต้องให้พี่ทีมงานเขาไปคุยไปอะไร ไปไหนกันหมดแล้ว เนี่ยครับรถอันนี้รถรถเฮียบพี่เขา
แกนอนอยู่
น่าจะเป็นตู้เรานี่แหละครับเพราะว่าเขาชะลอชะลอชะลอเหมือนเขาได้ location มาที่นี่แหละ ก็ นั่นแหละถ้าถ้าถ้าตอนแรกอะถ้ารู้ว่าขึ้นบ่ายบ่ายสามเนี่ยผมก็อนุมานเลยว่ายังไงก็เย็นนะครับแต่ถ้ารู้ว่าเย็นตั้งแต่แรกอะผมอาจจะไม่รับงานอาจจะโยนงานให้คนอื่น อาจจะไม่รับเองอะไรประมาณนี้ครับคือรับแต่อาจจะไม่มาเอง อาจจะโยนให้คนอื่นอย่างเงี้ยครับก็ อ่าแต่มันได้มาแล้ว <laughs> นะครับคืองานขากลับผมอ่ะผมคุยกับเจ๊ไว้คือไม่ใช่เจ๊คนเดิมนะ เจ๊อีกเจ้าหนึ่งนะครับซึ่งผมกำลัง อ่า เขาเรียกอะไรอะ ทำ ทำแบบไอ้นี่ให้ลูกค้าเชื่อมั่นเราอะทุกคนตรงต่อเวลาราคาแบบ คือผมทำราคาไว้บอกเลยว่าทำราคาไว้ค่อนข้างสวย นะครับ ซึ่งผมวิ่งให้แกสองผมส่งรถไปวิ่งให้แกสองเที่ยวแล้วแล้วเที่ยวนี้ผมจะไปวิ่งเองก็เลยพยายามแบบไม่อยากเสียนัดแกไม่อยากเคลื่อนแกวันนี้ยี่สิบห้าจริงๆอะนัดแกขึ้นยี่สิบหก เพราะว่าผมกะว่าขึ้น ขึ้นของอะ ยี่สิบห้าตอนเช้าตอนแรกนะความคิดนะยี่สิบห้าตอนเช้าแล้วไปลงยี่สิบหก แล้วก็ตีรถไปขึ้นไม้ต่อเลย จบสวยนะครับแต่ทีนี้ <laughs> มันมาเป็นแบบนี้แล้วผิดพลาดแบบนี้แล้วก็โทรไปขอเลื่อนเจ๊เขาซึ่งเจ๊เขาก็ไม่อยากให้เลื่อนหรอกเพราะว่าลูกค้าเจ๊เนี่ยต้องการใช้ไม้นะครับแต่ว่า ผมก็ขอขอเจ๊เจ๊ขอเลื่อนหน่อยครับอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งเจ๊เขาก็ยอมแหละแต่ว่า เราอ่ะอาจจะเสียความเชื่อมั่นนะครับทุกคน ก็เนี่ยแหละการวางแผนงานนะบางที เราพยายามแบบวางแผนให้มันลงล็อกละ แต่งานมันจะออกมาลงล็อกหรือเปล่าเนี่ย เราต้องคอยแก้ปัญหานะครับ สรุปเป็นตู้เรานะทุกคน ตอนนี้กำลังไปจัดการโบกรถโบกอะไรนะครับ เดี๋ยวผมเตรียมรถก่อนปั๊มลมปั๊มอะไรก่อนเผื่อเขาให้ขยับนะครับ ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้ก็ทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวออกได้เลยนะครับ เมื่อกี้บอกพี่เขาละ พี่เขาบอกว่าออกได้เลย ระยะทางก็เก้าร้อยกิโลนะทุกคน เอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> เก้าร้อยโล ไปครับ สิบแปดชั่วโมงนะครับ ถ้าไม่นอนนะ สิบแปดชั่วโมง ออกตอนนี้ก็ถึงนู่นแล้วครับ ถ้ารวมนอนด้วยอะไรด้วยก็ถึงที่นู่นก็ประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับ แต่เขาบอกว่าลงได้หลังสี่ทุ่มนะครับ ก็คือรอห้างปิดครับทุกคน ห้างปิดสี่ทุ่ม ห้างปิดสามทุ่มสี่ทุ่มอ่ะ ก็ค่อยลงของได้นะครับ ไป ออกเดินทาง กะว่าไปถึงที่นู่นสองทุ่มสบายๆชิวๆนะครับ สองทุ่มยี่สิบนาทีครับ ผมกำลังจะลงอ่าวนลงเส้นบายพาสชลบุรีนะครับ โอ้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 ยก็ของไม่หนักครับ เบาๆ แต่สูงนะครับ วิ่งสบายๆ แต่สูงนิดนึง ก็จะโอนเอ็นหน่อยนะครับ แต่วิ่งเบาหวิวเลยอะวิ่งสบายนะครับ เมื่อกี้ปลายทางก็โทรมาเช็คแล้วว่าออกเดินทางหรือยังนะครับ เขาไม่ได้เร่งไม่ได้รีบหรอกครับ เขาจะบอกกันแหละว่าลงได้หลังสี่ทุ่ม เพราะว่าช่วงกลางวันเขาไม่สามารถทำงานได้อะไรประมาณนี้ครับ ก็ตามนั้นครับ ผมก็ไปเรื่อยๆแหละ ไม่รีบครับ สบายๆ มีเวลานอน มีเวลาพักนะครับ โอ้ย โอ้ย ถึงว่าทำไมรถบรรทุกเขาไม่วิ่งซ้ายกัน <laughs> เราไม่ค่อยได้มานะครับ เราก็เลยไม่ชินทาง เอ้ย ครึ่งข้าง ครึ่งข้างเลย เริ่มหิวกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแถวแถวอ่ บางพลีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ พาแม่บ้านแวะไปกิน ร้าน ประจำผมตั้งแต่สมัยผมทำงานเป็นหนุ่มช่างพิมพ์อยู่ <laughs> นะครับ จริงๆเคยพาแวะแล้วรอบนึง โอ้โหทาง จริงๆพาเคยพาแวะแล้วน่าจะครั้งหนึ่ง ตั้งแต่สมัยขับรถมีจงมีอยู่ นะครับ ตอนนั้นพาน้องบีมมาด้วย น้องบีมยังเล็กๆอยู่นะครับ ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยว มีข้าวมันไก่ มีอะไรมั่งก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่ส่วนใหญ่ผมจะมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นร้านประจำ คือ เกือบทุกวัน ก็ว่าได้นะครับ เพราะเมื่อก่อนผมทำงานโรงพิมพ์เนี่ย ผมทำโอ ทุกวัน นะ แล้วก็ช่วง อ่า ออกโอมาเนี่ย ก็จะมากินก่อนเข้าห้อง ทุกวันเลย นะครับ เดี๋ยวพา แม่บ้านแวะไปกิน กินร้านนั่นแหละ อยู่แถวๆหน้าโรงพยาบาลบางนาสองนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยแถวนี้ถิ่นเก่าผมเลย <laughs> ซอยเมื่อก่อนผมเช่าห้องอยู่ซอยแฟลตตำรวจนะครับ อ่า ก็อยู่หลังโรงพยาบาลบางนาสองนั่นแหละ เข้าไปไม่ไกล นะ แถวนี้รู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ตั้งแต่ตอนทำงานเป็น หนุ่มช่างพิมพ์อยู่ พิมพ์ทุกอย่าง พิมพ์จน อ่า สมัยก่อนมันจะมี โรงพิมพ์ที่ทำงานเนี่ย จะ จะ จะพิมพ์ อ่า คนรุ่นใหม่ๆจะไม่ค่อยรู้จักหรอก ต้อง ต้องย้อนกลับไปยุคประมาณยุค เก้าสิบ ยุคเนี้ย จะ จะรู้นะครับ หนังสือ นิตยสารชีวิตจริงนะครับ ชีวิตจริง ใครเคยอ่านบ้างนะครับ เมื่อก่อนผมทำงานอยู่โรงพิมพ์ก็คือพิมพ์นิตยสารฉบับนี้ ขายดีมากๆ ยอดขายถล่มทลายขายดีมากนะครับ ถ้าถึงกำหนดวันที่หนังสือตัวนี้ออกอ่ะ อ่า ประมาณมันจะออกทุกวันที่สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะครับ คือ ทำงานกันหนักมาก ทำโอแบบ โอ้ ถึง ถึง ห้าทุ่มเที่ยงคืนอ่ะ นะครับ ทำโอกันหนักมาก ก็ พอเริ่มมีโซเชียลมีอะไรเข้ามาก็ธรรมดานะครับ มันก็กลายเป็นความทรงจำไป ตัวผมเองเนี่ย หน้าตาไม่หล่อหรอก แต่ผมเคยเป็น นายแบบนะครับ <laughs> เออ ผมเคยเป็นนายแบบ อ่า ลงนิตยสารชีวิตจริงนี่แหละนะครับ <coughs> ก็ หนังสือชีวิตจริงเนี่ย ก็จะเอาพวกคอลัมน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกเรื่องสารสารพัดเรื่องเลย นะครับ มีคอลัมน์ทุกอย่าง อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องเซ็กเรื่องอะไรมีหมดนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องเล่าจาก อ่า ชาวบ้านนะครับ ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับชีวิตจริง แล้วเขาก็จะหาพวก อ่า พนักงานที่ อ่า หน้าตาพอได้พอได้หน่อย <laughs> เอามาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นนายแบบไปถ่ายภาพไปเป็นภาพประกอบเรื่องนะครับผมก็น่ารู้สึกว่าจะได้ลงหลายฉบับอยู่นะผมอะสองสามฉบับสี่ฉบับผมจำไม่ได้นะครับก็ได้ลงเยอะอยู่นะผมเคยเก็บเก็บหนังสือไว้แต่หายไปหมดแล้วครับไม่รู้ไม่รู้ไปไปมามาไม่รู้ไปอยู่ไหนนะครับหนังสือนี่เมื่อก่อนต้องเข้าไปตรงนี้ซอยแฟลตตำรวจเข้าไปแล้วก็เลี้ยวขวานะเขาเรียกซอยแฟลตตำรวจถ้าเลี้ยวซ้ายไปตรงไปเนี่ยจะไปเคหะบางพลีนะครับที่โรงพยาบาลบางนาสองที่ผมมารักษามือผมนะครับตอนผมทำโรงพิมพ์อยู่มือผมเข้าเครื่องนี่นี่ร้านนี้เลยแต่ไม่รู้ว่าจะจอดได้เปล่านะทุกคนนะจอดได้ไหมจอดได้อยู่มั้งร้านนี้เลยร้านประจำผมเลยเนี่ยจอดนี่แหละจอดได้อยู่ผมชอบตรงที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีถั่วฝักยาวนะครับคือกินกับกะปิได้อะไรได้นะมีแล้วก็มีพริกจีพริกจีอร่อยรสชาติไม่เคยเปลี่ยนเลยให้ดูหน้าตานี่ยังไม่ได้ปรุงนะแต่อร่อยแล้วเมื่อก่อนนะตอนผมทำโรงพิมพ์ผมซื้อกินประจำแล้วถั่วฝักยาวเนี่ยแกให้ไม่อั้นเลยนะผมห่อแบบคือหลังจากกินกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จอ่ะไอ้ไม่ได้ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จคือมาซื้อใส่ถุงกลับห้องอ่ะเอาถั่วนะไปตำถั่วที่ห้องได้อีกนะทุกคน <laughs> เมื่อก่อน <laughs> แล้วร้านเขาไม่ปิดนะครับเขาเปิดสามกะนะครับขายตลอดทั้งวันทั้งคืนมีพนักงานสามกะไม่รู้ว่ามันยังเหมือนเดิมไหมนะครับแต่ถ้าเป็นคนเก่าๆที่ขายอยู่อะรู้จักกันแต่อันนี้ไม่รู้ผมไม่รู้จักเลยน่าจะเปลี่ยนคนหมดแล้วละมั้งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็เดินทางกันต่อครับคลิปนี้พาชมบรรยากาศในเมืองในเมือง <laughs> ก็ไม่ได้เห็นเมืองซะทีเดียวนะครับเพราะว่าเราขึ้นทางด่วนนะครับนี่กำลังจะผ่านพิพิธภัณฑ์ช้างสามเศียรนะครับที่อยู่ซ้ายมือรูปปั้นช้างสามเศียรแล้วก็จะขึ้นสะพานกาญจนานะครับก็ไม่ได้ห่วงอะไรนะครับเพราะรถเราวิ่งเบาๆสบายๆ ชิวๆนะครับ แต่ว่าวิ่ง กลางคืนเนี่ยลงไปช่วงแสมดำไปพระรามสองเนี่ยมัน น่าเบื่ออย่างนึงคือรถมันติดนะครับทุกคน อ่า เพราะว่าเขาจะปิดทางหลักจะให้วิ่งแต่คู่ขนาน นะครับ แล้วรถมันก็เยอะ ถ้าเป็นไปได้นะ ใจใจหนึ่งผมก็อยากจะหานอน เนี่ย นอนบนทางด่วนเนี่ย นอนก่อน ค่อยไป แต่ว่าก็ ใจหนึ่งก็อยากจะไปให้มันพ้นๆแล้วค่อยนอน <laughs> เพราะว่าเรากิน ก๋วยเตี๋ยวกินข้าวมาแล้วเนี่ย ไปได้ไม่ไกลหรอกครับ เดี๋ยวก็ง่วงนะครับ แวะเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็จะเดินทางกันต่อนะครับ เหลือระยะทางอีกไกลเลย เดี๋ยวคืนนี้ก็ว่าจะนอนอยู่แถวๆ อ่า นี่แหละ เส้นพระรามสองนี่แหละนะครับ เดี๋ยวนอนตรงไหนก็ ไปได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละนะครับ ตอนนี้ก็ อ่า ลงทางด่วนลงอะไรมาแล้ว มาเข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ อีก ไปให้มันพ้นช่วงรถติดช่วงอะไรก่อน ที่เขาปิดถนนก่อน เดี๋ยวจะจบคลิปไว้เท่านี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ตอนเดินทางพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ